คิดทีมตั้งรับทีมรุก guild war ไม่ออกวันนี้อูมีตัวช่วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noobs Summoner Cast นะครับก็ guild war เองก็นับว่าเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่มีความสำคัญมากกับผู้เล่นทุกระดับเลยนะครับ เพราะว่า guild war เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้รับเหรียญกิลแล้วก็เอามาซื้อรางวัลต่างๆ มากมายนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันอย่างเช่นผมเองผมก็ต้องบอกได้เลยว่าผมเป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่า guild war ไม่ได้จัดจ้านมากนัก แต่ว่าก็มีตัวช่วยตัวหนึ่งที่ใช้อยู่ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ เป็นหลักการหนึ่งในการเรียนรู้ guild war ไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วก็ตัวช่วยตัวนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าสู่กิจกรรมที่มีอยู่ในช่วงนี้ก่อนกันละกันนะครับ กิจกรรมที่มีอยู่ในช่วงนี้นะครับ แน่นอนเลยก็เป็นกิจกรรมนี่ครับครบรอบ 7 ปี Summoners War นะครับก็จะมีกิจกรรมอยู่ 2 อันนะ กิจกรรมอันแรกก็คือเป็นการเก็บเหรียญนะครับเพื่อที่จะเอาไปซื้อของในร้านค้าครบรอบ 7 ปีนั่นเอง โดยมีการแจก scroll ครบรอบ 7 ปีเนี่ยนะครับทั้งหมดสูงสุด 100 ใบเลยทีเดียวนะครับจริงๆมากกว่า 100 ใบด้วยนะฮะก็จะอยู่ในร้านค้านะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมในการ craft rune ด้วยนะในคลิปที่เราก็อธิบายไปค่อนข้างละเอียดแล้วเช่นกันนะครับ ในร้านค้าเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆสามารถที่จะหาสิ่งที่เรียกว่า 7 Year Seal นะครับผมก็คือ seal ของการครบรอบ 7 ปีเนี่ยได้ในจากการสะสมเพชรการใช้เพชรการลง dungeon ต่างๆนะครับแล้วก็เอา 7 Year Seal เนี่ยนะครับมาซื้อของในร้านค้าพวกนี้ก็จะมีของที่จำเป็นต่างๆ มากมายเลย ในแต่ละสัปดาห์ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันนะครับก็คือมันจะมีของแบบ weekly special เนี่ยนะครับอยู่ 2 อันก็คือของสัปดาห์นี้ก็จะเป็น เศษ Legend ทั้งหมด 10 ใบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมี scroll แสงมืดด้วย อันนี้ก็ซื้อด้วยเพชรนะครับ ก็อยากให้มาช็อปกัน และนอกจากนี้ก็คือว่าเราสามารถใช้ 7 Year Seal เนี่ยนะครับในการซื้อเนี่ย Special Item 1 หรือว่าเจ้า scroll ครบรอบ 7 ปีนะครับ ซึ่ง scroll ครบรอบ 7 ปีเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเลือก monster ได้ด้วยนะครับผมตัวที่เราต้องการตั้งแต่ระดับ 3-5 ดาวเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับคนที่อยากได้ monster ตัวไหนตอนนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสได้ตัวที่เราต้องการแล้วนะครับผมก็เหลืออยู่ 100 ใบนะ ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมในการเปิด scroll ครบรอบ 7 ปีอีก 100 ใบด้วยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและนอกจากนี้เองนะครับในการเฉลิมฉลอง Summoners War ครบรอบ 7 ปีเนี่ยเราได้รับเกียรติจากพระเจ้าโจ๊กนะครับมาทำโฆษณากันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโฆษณาจะฮาจะแค่ไหนนะครับนี่แจกคัมภีร์แต่พี่
วันนี้อากาศดี ไปเตะบอลกัน
เขาจะออกไปเล่นบอลกันใช่ไหมไปเตะบอลกันปึ๊บอ้าว
ไป
<laughs> เป็นปัญหาทั่วไปของคนเล่นบอลนะครับอ้าวมีสาวสวยมาฮะ นี่พระเจ้าโจ๊กกับเพื่อนของเขานะฮะ มี slow motion ผมพลิ้วสักเล็กน้อย อันนี้คือสงครามแล้วนะฮะทำไงดี พระเจ้าโจ๊กถึงขั้นต้องเฮ้ยหยิบร่มมาพร้อมกันอีก <laughs> เสร็จแน่
ให้พี่ไปส่งไหมครับ
<laughs> อ้าวโลกพังฮะ <laughs> ซะงั้น จริงๆ
Turn ของพระเจ้าสินะ
โอ้โห สกอร์ <laughs> Transcendent มานะ แล้ว summon 5 ดาวมาปึ้ง โอ้โห โอ้โห
ทำได้ไงอ่ะ
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ก็นี่มัน turn ของพี่ 7 ปีที่ Summon ฉลองครบรอบ
แพนด้า แพนด้าเวอร์ชันถือร่มแต่ว่าตัวผอมไปหน่อย
7 ปีกับเกม Summoners War ไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็จอยได
นะครับมีใส่นี่ด้วยนะฮะใส่เสื้อลายดอกนะ
้
อีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ Lost Centuria นะ โปรโมทหนักมากนะครับผม นี่มีขบวนตุ๊กตุ๊กพาเลทด้วยนะครับ โอ้ย สวยเจ๋งมากทีเดียวทีมงานจัดได้เจ๋งมากนะครับ ก็คือเอาขบวนตุ๊กตุ๊กพาเลทเนี่ยนะครับผมไปโปรโมทเกม Summoners War Lost Centuria นะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เพื่อนก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับผม แล้วเจอกันกับ Lost Centuria นะครับสำหรับ Summoners War Lost Centuria นะครับผมก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมที่จะเอาอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมด 100 คนจากทั่วโลกนะครับมาฟาดฟันกันนะ จากประเทศไทยเนี่ยก็มีดังๆอยู่หลายคนเลยนะครับ คนที่เราคุ้นเคยกันดีไม่ว่าจะเป็นแอดก้องแอดออฟนะครับผมมีใจแล้วนะครับผม มี007 X นะครับ Remix แล้วก็อีกหลายคนเลย Cyber Clasher ครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากประเทศไทยก็จะมาดวลกันในศึกครั้งนี้ด้วย ก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับ Summoners War Lost Centuria นะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับผมสำหรับคนที่เล่น Guild Wars แล้วเจอปัญหาว่าเอ้ยเราไม่รู้จะตั้งทีมกันบ้านยังไงเอ้ยแล้วอีกคำถามหนึ่งคือเฮ้ยเราเจอทีมแบบนี้เราจะสู้กับเขายังไงดีนะครับตัวช่วยสำคัญนะครับที่ช่วยทำให้เราสามารถที่จะศึกษาการเล่น Guild Wars ได้ค่อนข้างดีนั่นก็คือเว็บ swg.io นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ที่จะมาแนะนำกันก็จะเป็นในส่วนของ free content นะครับผม ที่ใครก็ได้สามารถที่จะดูแล้วก็ศึกษาแนวคิดของการเล่น Guild Wars ได้นะครับมันก็จะมีอยู่2คำถามใช่ไหมคำถามที่1คือเฮ้ยเราเจอบ้านแบบนี้เราจะสู้เขายังไงอันนี้คือคำถามแรกนะครับมันก็จะมีส่วนด้านบนตรงนี้นะครับส่วนด้านบนที่มันจะเป็นคำว่า counters นะ counters นี่ก็คือเป็นลักษณะที่บอกว่าเอ้ยเราจะสู้กับบ้านนี้แบบไหนนะครับมันก็จะมีช่อง search ให้ถ้าพอเรากดลงไปปุ๊บมันก็จะมีช่องว่า search โอเคในการลุย Guild Wars ในช่วง 7 วันที่ผ่านมามีทีมไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริงๆ counter มันสามารถมองได้2มุมนะครับผม อย่างเช่นปุ๊บเรามาดูกันก่อนว่าทีมที่เราเจอสมมติผมบอกว่าในรอบ 7 วันเนี่ยมีใครบ้างเราก็สามารถกดไปดูนะครับนี่ในรอบ 7 วันเนี่ยทีม Guild Wars ที่ได้รับการ search เนี่ยตามลำดับเนี่ยเยอะมากๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็นี่ตามอย่างเช่นอันนี้มีการ search ทั้งหมด 9,000 กว่าครั้งนะครับผมในรอบ 7 วันที่ผ่านมาใช่ไหม ก็นี่ครับคามุนไวเกอร์แล้วก็เจ้าตัวยักษ์ลมตัวนี้ก็เป็นทีมการบ้านให้ได้รับความนิยมสูงมากทีนี้ด้วยความที่มันได้รับความนิยมสูงมากใช่ไหมฮะเนี่ยมันก็จะแบบเคาน์เตอร์กี่รูปแบบในการต่อสู้กับทีมนี้หลายคนก็จะเจอปัญหาในการสู้กับทีมนี้เอาตัวอะไรไปสู้ดีนะครับมันก็จะมีการบอกว่าเนี่ยทีมเนี้ย เจอทีม 3 ตัวนี้เราใช้อะไรบ้าง อันนี้คือคนที่เขาใช้ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยใช้อะไรบ้าง ใช้อิลูเซีย ใช้พินไฟ ใช้ไวเกอร์เหมือนกัน แล้วก็กลยุทธ์เขาบอกว่ายังไงนะครับ ก็คือมาถึงปุ๊บเนี่ยเอาอิลูเซียเนี่ย ยิงให้ไอ้เจ้าตัว วูฟน้ำของฝั่งนู้นหลับแล้วก็ฆ่าเจ้าตัวคามุนซะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เต่าต่อไปก็คือฆ่าไวเกอร์และฆ่าสโกเก้านะครับ ก็เนี่ยมันก็จะเป็นกลยุทธ์ในแต่ละรูปแบบ แต่ว่าน่าเสียดายที่อันเนี้ยคือเขาจะไม่ได้แสดงเรื่องของ rune เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้เนี่ยมีคน upvote เท่าไหร่ downvote เท่าไหร่บอกว่าอันนี้มันใช้ได้ไหมประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็คิดว่าการจัด rune เนี่ยก็เป็นลักษณะของ rune standard ได้เลยตามที่ใช้กันไว้นะครับนี่ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดเป็นทีมที่ได้รับความนิยมนะครับสูงสุดในการที่เอาไว้เคาน์เตอร์ทีมนี้ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวอื่นก็สามารถที่จะดูกลยุทธ์อื่นๆตามลงมาก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าผมเจอทีมนี้ผมก็จะใช้เนี่ยครับผมก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวมาทีน่าแล้วก็ไชน่ากับไอ้เจ้าตัวพินลมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยบอกเราได้ว่าเอ้ยเราเจอทีมไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดเราเจอทีมอื่นๆที่น่าสนใจอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราบอกว่าเอ้ยเรามาเจอทีมนี้เราทำยังไง มันก็จะมีช่อง search อยู่นะครับตรงนี้อย่างเช่นผมบอกว่าใช้มาติน่า มาติน่าเทรียนาแล้วก็อีกตัวหนึ่งไชน่าใช่ไหมไชน่าสามตัวนี้นะครับ สามตัวนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ search มันก็จะออกมาบอกว่าอ้าวโอเค ทีมนี้ มีใครใช้ตัวอะไรเคาน์เตอร์บ้าง นี่ก็จะมีการใช้มีการบอกว่าไอ้เนี่ยโอเคใช้ซูซาโนะใช้โอไลออน ใช้สเตลล่ากลยุทธ์คืออะไรนะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยทำอะไรบ้าง นี่ก็ตืดๆก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาก็สามารถเอาคำ ในส่วนของกลยุทธ์เนี่ยเพื่อนๆสามารถจะเอาไปแปลใน Google Translate ได้นะครับ ว่าเอ้ยความหมายเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ได้upvote เยอะที่สุดนะครับ ก็ค่อนข้างช่วยได้เยอะแหละ เพราะว่าเนี่ยมันมาถึงปุ๊บเนี่ยอันนี้เห็นไหมมันเอาซูซานโนโอไลออนกับสเตลล่าเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยไอ้3ตัวเนี้ยมันก็เนี่ยก็lead speed ใช่ไหมฮะโอไลออนก็ขึ้นมาเร่งปุ๊บเผื่อเจาะเกาะได้หนึ่งตัว แล้วก็เอาสเตลล่าเนี่ยเจาะไปเบิ้งเปิ้งมาถึงปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าตัว1ใน2ตัวนี้ก็จะหายไปได้เลยนะ ก็ ช่วยเราในแง่ของ แนวคิดในการรับมือทีมต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วคำถามต่อไปคือเฮ้ยมีตัวนี้ใช้กับอะไรดีใช่ไหมฮะพอคำถามที่ 2 ก็คือว่าพอมีตัวนี้ใช้กับอะไรดี เราก็ไปที่ตรงนี้ครับ where to use ใช้ตัวนี้ที่ไหนดีนะครับ แล้วเราก็ไปกดที่นี่นะครับ search ก็ได้นะครับ search ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเอ้ยเรามีเจ้าตัว Oracle ลมอย่างเงี้ย เราใช้มันยังไงดี เราก็ไปกดว่าเซล่าใช่ไหมฮะเซล่าหรือว่าใช้คำว่า Wind Oracle ก็น่าจะได้นะWind Oracle ก็ได้นะครับ นี่ปุ๊บนี่ฮะ มันก็จะบอกหมดเลยว่าเอ้ยทีมไหนที่มันได้รับความนิยมอยู่บ้าง แล้วก็เขาใช้ทีมอะไรเคาน์เตอร์กันบ้างนี่นะครับ ก็ที่ทีมที่ได้รับความนิยมก็เป็นเนี่ยเซียร่าใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นโอไลออนกับฟินิกไฟประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่แบบเริ่มมาแล้วก็เก็บศัตรูก่อน 1 ตัวนะครับ ก็เอ้ยถ้าเกิดสมมติเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยเป็นเซียร่าไชน่ากับมาทีน่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันก็จะบอกพวกแบบพวก lead speed พวกอะไรที่เราพอจะใช้ได้ แต่ทั้งนี้เรื่องของด้วยความที่บอกว่าก่อนหน้านี้คือ rune มันไม่ได้บอกไว้ก็เน้นตรง rune standard ดูก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบเอ้ยตั้งทีมตั้งรับเอาไว้ใน guild war แล้วก็ทดลอง test ดูนะครับ ก็นี่ก็คือวิธีการเล่น Guild War แบบคนขี้เกียจนะครับผม มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างอีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกหลาย ๆ อย่าง เช่นบอกว่าไอ้ Guild War ตอนนี้ก็คือว่าในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใครเป็น top ของ Guild War บ้างประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ rank นะ ก็อันนี้ข้อมูลอัปเดตค่อนข้างล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นของเดือนเมษาวันที่ 21 เลยนะ นี่ครับผม เนี่ยก็ของยุโรปของเอเชีย แล้วก็จะเห็น rank ของแต่ละกิลตามสกอร์ได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวเว็บไซต์ swgt.io เนี่ยครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ที่จ่ายตังค์ได้ด้วย แต่ว่าอันนี้คือผมก็ย้ำไปแล้วว่าเราจะขอเน้นจากตัวฟีเจอร์ที่เราเอามาใช้งานได้ค่อนข้างง่ายก่อน แล้วก็ ให้แนวคิดในการแบบตั้งรับ Guild War สู้ Guild War อะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะกับผมเนี่ยที่แบบว่าผมไม่รู้ว่าจะตั้งรับทีมอะไรยังไง นอกจากการสื่อสารกันในกิลเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เราก็ที่จะสามารถที่จะเอาแนวคิดของการใช้ทีมเคาน์เตอร์พวกนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆในกิลฟังได้นะครับ ก็หวังว่าอุปกรณ์ตัวนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเล่น Guild War ได้มันมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะแบบเรียนรู้กับ Guild War ไปได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย